แม่จ๋าเย็นนี้พ่อบอกให้เอื้อยตำน้ำพริกอย่างที่แม่เคยทำให้กินด้วยมะเขือของแม่น่ะหวานอร่อยดีเอื้อยขอเอาไปให้พ่อกินบ้างนะจ๊ะ พ่อต้องกินข้าวกับมะเขือจิ้มน้ำพริกจนพุงกางแน่ๆเลย วันนี้พอก่อนนะจ๊ะเอื้อยต้องไปตำน้ำพริกแล้วล่ะพรุ่งนี้เอื้อยมาหาแม่ใหม่นะจ๊ะ
อร่อยจริงๆมะเขือเนี่ยลูกก็โตทั้งกรอบทั้งหวานดีจริงๆพ่อไม่เคยกินมะเขืออร่อยอย่างนี้มาก่อนเลยนั่นเนี่ย เออไปเก็บมาจากไหนล่ะลูกเอ้ยฮะ
ก็แถวๆนี้แหละจ้ะพ่อเอื้อยเก็บมาสดๆจากต้นเลยนะจ๊ะ
โอ้ยวันหลังต้องให้อ้ายกับอีไปเก็บมายำกินซะหน่อยแล้ว
ได้ด้วยแม่เดี๋ยวพรุ่งนี้นะอีไปเก็บให้ก็ได้แม่ แม่ถีจะยำมะเขือวันไหนเอื้อยไปเก็บมาให้เองก็ได้นะจ๊ะ
โอ้ยงั้นก็ดีนะสิ <laughs> รับรองว่าต้องอร่อยแน่ๆ
เอ้ยนั่งอยู่นั่นไงละอีไม่เห็นมีต้นมะเขือเลย
ทำไมไม่เห็นไปเก็บมะเขือสักทีนะยายเอื้อย มัวแต่ให้ข้าวปลาอยู่นั่นแหละคอยนานแล้วนะ เอื้อยต้องไปหาแม่แล้วนะขอบใจมากนะจ๊ะที่มาช่วยรดน้ำต้นมะเขือให้ทุกวัน
ชื่นใจจังเลยอย่างนี้สวายสู้ตายเลยล่ะหนูเอ้ย
มากไปหวายล้ำเส้นละไว้หน้าพี่โดบ้าง
อีคุยจี้จะสวายไม่เห็นจะได้เรื่องเลยอะ โดดเร็วเถอะอีเดี๋ยวเอื้อยเดินมาทางนี้แล้วล่ะ
รีบตามไปเถอะพี่อ้ายจะได้รู้สักทีว่ายายเอื้อยไปเก็บลูกมะเขือมาจากที่ไหนกัน แม่จ๋าดอกไม้ที่แม่ปลูกเอาไว้ออกดอกเต็มต้นเอื้อยเลยเก็บมาร้อยมาลัยให้แม่นะจ๊ะ
เอ้ยลูกแม่ช่างน่ารักจริงๆ
ได้ยินไหมพี่อ้ายยายเอื้อยเรียกต้นมะเขือว่าแม่นะ
สงสัยจะบ้าไปแล้วละมั้งเดี๋ยวก็เรียกปลาว่าแม่ตอนนี้ก็เรียกมะเขือว่าแม่อีกกลับไปบอกแม่ก่อนดีกว่านะอีนะเราจะได้อุ๊ยตายแล้วเยอะแยะไปหมดโอ๊ย
โอ๊ยพี่อ้ายโอ๊ยไม่ไหวแล้ว ตายแล้ว
พูดเสียง
อะไรน่ะ เฮ้ยตายจริงนั่นไอ้กับอีนี่นะ
ครับครับครับยายสองคนนั่นอีกแล้วคงโดนพัฒนอยกัดเอาละสิวิ่งป่าราบไปเลยสมน้ำหน้า
โอ้ยโอ้ย
เจ็บโอ้ย ทั้งแสบทั้งคลานเจ็บก็เจ็บโอ้ยไม่ไหวแล้ว
เจ็บใจจริงๆแล้วออกขึ้นมาเขือเลยอุ้ยเธอนะ อย่าห่วงเลยพรุ่งนี้แม่จะให้ยายเอื้อยไปเก็บมะเขือมายำกินให้สมอยากทีเดียวเชียว ยำมะเขืออร่อยแม่อร่อย
ยายเอื้อยไปเก็บมะเขือหรือยังไงล่ะแม่
อ้าวเราก็ตามมันไปเก็บมะเขือด้วยนะสิ
ฉันนะไปถึงฉันเห็นเจ้ามดลงมือต่อยพอดีเลยโอ้โหสนุกมากเลย
คราวนี้น่าจะเข็ดได้แล้วละมั้ง
แต่เขาว่าสองคนนั่นเห็นหนูเอื้อยกับต้นมะเขือแล้วคงจะไม่ปล่อยเอาไว้เฉยๆแน่ๆนะ
จริงด้วยลุงดุกพูดถูก ว้าชักไม่ใช่เรื่องสนุกแล้วล่ะทีเนี้ย
ตอนแม่ปลาบู่ทองอยู่ในน้ำแท้ๆพวกเรายังช่วยไม่ได้เลย
นั่นน่ะสิ
ต้นมะเขือไปอยู่บนบกพวกเราจะช่วยได้เหรอ
เราจะทำยังไงดี
ลุงดุกช่วยออกความเห็นหน่อยสิลุงดุกทำไงดีคราวนี้แย่แน่ๆเลย
เช้าวันนี้ เอื้อยมาเก็บมะเขือเพื่อนำไปให้คณิตถีทำยำมะเขืออ่อน โดยหารู้ไม่ว่าคณิตถีอ้ายและอี แอบสะกดรอยตามมา
แม่จ๋าวันนี้เอื้อยขอเก็บมะเขือไปเยอะหน่อยนะจ๊ะพ่อเขาชอบ แล้วเย็นนี้แม่ถีน่ะเขาจะยำมะเขืออ่อนด้วยนะจ๊ะแม่ พอแค่นี้ก่อนก็ได้นะจ๊ะแม่
แต่ฉันยังไม่พอ ไอ้ที่เหลือเยอะแยะบนต้นน่ะนะจะเก็บเอาไว้กินคนเดียวหรือยังไงไอ้อีไปเก็บมาให้แม่ให้หมดเลยลูก
มาสิ มา เจ้าตัวร้ายขืนยุ่งแล้วก็โดนแน่เลย
มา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 
ทำเป็นจ้องหน้าแน่จริงมาเลยดิมา ห้ามไปอย่าทำอย่างนั้นนะอย่า
ทำไมจะทำไม่ได้
เขือนี่จะเด็ดให้หมดเลยเอาไปทำไมล่ะเคยดูสิ นี่ อุ้ยแม่อุ้ย เหนียวจนเด็ดไม่ได้เลยแม่จ๋า
จะเป็นไปได้ยังไงไหนมาแม่เด็ดเอง
เอาเลยแม่ ได้ไหมจ๊ะ
เหนียวยังกับแตงเมอย่างเงี้ยโอ้ย
เป็นยังไงแม่
โมโหแล้วนะ เป็นแค่มะเขือนึกว่าวิเศษนักใช่ไหมงั้นก็ไม่ต้องเอาไว้แล้วฟันมันทิ้งซะเลยนี่อีโต้เห็นไหม
อย่านะจ๊ะแม่ถีอย่าฟันนะ
ไม่มีทางฉันจะฟันชอบ ตัดเลยตัดเลยชับชับชับนี่ตัดให้ขาดไปเลย
อย่าจะ
ตัดเลยนี่
อย่าพอแล้วอย่าเจ้าแม่ถีอย่าฟันเลย
ฟันเลยฟันให้หมดเลย
อย่าฟัน
แม่จัดการเลย ให้เหลือ ชอบใจ
หลังจากฟันต้นมะเขือทิ้งจนหนำใจแล้ว คณิษฐี อ้าย และอี ก็กลับมาบ้านอย่างมีความสุข พร้อมด้วยมะเขืออีกหนึ่งตะกร้า
โอ้ยนานๆออกแรงทีเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
สมน้ำหน้ายายเอื้อยนะอีนะเอาแต่ร้องอย่าอย่าอย่า
ป่านนี้ร้องไห้ขี้มูกโป่งไปแล้วเนาะพี่อ้ายเนาะ
ใช่ใช่
เอ๊ะนี่มันมะเขือแม่ปลาบู่ทองนี่นาแย่ละต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับแม่ปลาบู่ทองแล้วก็เอื้อยแน่ๆเลย
ตายตายแล้วยายอีกินเข้าไปได้ยังไงอะขี้ดินทั้งนั้นยังไม่ได้ล้างเลยอะ
แหมลูกเดียวเองไม่เป็นไรหรอกอร่อยจะตายไปแกสองคนรีบไปอาบน้ำเถอะนะมอมแมมเหม็นเขียวต้นมะเขือเต็มทีเย็นนี้เราจะกินยำมะเขืออ่อนแซ่บๆให้มันอร่อยสะใจกันไปเลย
ฉันนึกแล้วเชียวว่าต้องเกิดเรื่องกับแม่ปลาบู่ทองแง่ๆก็เลยเก็บมะเขือลูกนี้เอาไว้ให้
โธ่เอ้ยพวกนั้นน่ะโหดร้ายมาก
พวกใจยักษ์ใจมารไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษซะบ้างเลยนะเนี่ย
ฉันว่าฉันเอามะเขือลูกนี้ไปหาหนูเอื้อยก่อนดีกว่า
ระวังอย่าให้ใครเห็นนะแม่เป็ดแล้วกลับมาส่งข่าวกันบ้างนะ ถ้าไม่ได้แม่เป็ด เอ้ยคงไม่มีอะไรไว้แทนแม่ เอ้ยจะฝังแม่ไว้ตรงนี้นะจ๊ะคงไม่มีใครสงสัยหรอก แม่เป็ดช่วยดูแลแม่ด้วยนะ
ได้อยู่แล้วหนูเอื้อยไม่ต้องห่วงหรอก
เทวดาเจ้าขา เอ้ยกับแม่ไม่เคยคิดร้ายกับใครเลย สงสารเราสองแม่ลูกเถอะนะเจ้าค่ะตอนนี้เอื้อยไม่มีใครแล้วขอให้เอื้อยได้อยู่กับแม่อีกครั้งเถอะเจ้าค่ะ
กรุณาสงสารเราสองแม่ลูกด้วยเถอะเจ้าค่ะ
ก็เพราะสงสารนะสิข้าถึงต้องคิดซะก่อนว่าจะให้เจ้าเป็นอะไรถึงจะไม่ถูกใครรังแกได้ง่ายๆเป็นปลาบู่ทองก็ถูกจับกิน เป็นต้นมะเขือก็ถูกจับกิน เอ๊ะอย่างนั้นต้องเป็นของที่กินไม่ได้สินะ ถึงจะปลอดภัยหน่อย เอ๊ะแล้วจะเป็นอะไรดีอ๋อใช่แล้วจะไปเกิดเป็นต้นโพทองดีกว่าและคราวนี้ใครจะเด็ดจะกินหรือทำอะไรเจ้าก็ไม่ได้ทั้งนั้นถ้าจะไม่ยินยอมสักอย่างจริงไหม
เป็นความกรุณาอย่างยิ่งเจ้าค่ะท่าน
เจ้าจงกลายเป็นต้นโพทองที่สวยงามเป็นร่มโพร่มไทรให้ความอบอุ่นแก่ลูกต่อไปนะ โอมเพียง
ด้วยผลแห่งความดีของคณิษฐาและเอื้อ เทวดาจึงบันดาลให้ผลมะเขือกลายเป็นต้นโพทองเพื่อให้สองแม่ลูกได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง